โดยความเจ็บความไข้ความบ่สบาย แต่ตอนนี้ผมพร้อมที่จะสู้กับ หลักโดยเฉพาะการแสดงด้านหน้าเวที นะครับ ในช่วงที่บ่สบายสามเอิ้นว่า สัปดาห์เต็มๆที่ผ่านมาเนาะ ก็ได้ให้เฮาได้เรียนรู้หลายๆอย่าง นะครับ โดยเฉพาะในความสำคัญของหน้าที่ของผม ผมก็เชื่อเลยว่าพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงโฟกัส ผมอยู่ เมื่อนั้นบ่ได้ขึ้นเวที อาบโต้ไปตำนี้แต่ว่าเพิ่นก็เข้าใจดีครับ เพิ่นก็เข้าใจดี นะครับก็ได้อธิบายกับเพิ่นแล้ว จากมื้อนี้เป็นต้นไปผมสิสู้เต็มที่ครับ เรื่องล่ำ สิบ่ให้พลาดนะสองคืนแล้วที่ผมล่ำสอดแก่คนอยู่นะมื้อนี้อยู่ พนมไพรนะครับกำลังสิเตยล่านี่พี่น้องก็อยู่หลายครับเขาเจ้าก็ย่องว่าล่ำเรื่องดี เตยพอดีแล้วก็ล่ำก็พอดีเข้าใจง่ายแหละครับตลกกะนี่ให้ เบิ่งอยู่ตลอดคืนนะครับเฮ็ดให้บ่ง่วง นั่งฟังได้จนสอดแจ้ง นะครับขอบพระคุณเลยนะมื้อนี้ก็สิเดินทางไกลครับวงใหญ่ไปเล่นอยู่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดหนองบัวลำพูครับ ก็สิกลับเมื่อขอนแก่นมี มีถ่ายทอดสดกับ รายการ โหนกระแสนะครับของพี่หนุ่มกรรชัย จริงๆเพิ่นให้ผมไปล่ะ แต่เพิ่นก็ยังเพิ่นก็ยังให้โอกาส แบบ ให้ออกรายการผ่านทั้งกล้องนะครับผ่านทั้งออนไลน์ขอบพระคุณรายการโหนกระแสจริงๆเพิ่นก็สิให้ไปนะฮะทั้งระเบียบวาทะศิลป์อีสานนครศิลป์ปฐมบันเทิงศิลป์หมอลำใจเกินร้อยนะครับไปร่วมรายการโหนกระแสในมื้อนี้นะครับผมก็เสียดายโอกาสอยู่แต่ว่า มันความเจ็บความไข้เนาะถึงกับบ่อยากเอาไข่ไปแปดพื้น เลยสิบ่ได้ไปถึงก็ สิไปเบิ่งยายพร้อม นะครับแล้วก็มื้อนี้ก็เดินทางไกลพร้อมถึงสนามบินชัยภูมิมันบ่มีถ้าสมผมสมมุติว่าผมไปรายการแม่นบ่ผมต้องนั่งเครื่องจากจังหวัดร้อยเอ็ดไปลงดอนเมืองไปออกรายหารถตู้จาก กรุงเทพนะครับ ไปชัยภูมิไปเล่นงานมื้อแลงนี้นะครับก็เลยว่ามันเป็นการแบบ หลายขั้นตอนถึงกับบ่ค่อย คือความไข้เนี่ยพี่น้องนะครับความไข้ตอนนี้ก็บ่มีแล้วอาการไข้มันก็มีอาการเมื่อยเกิดจากยานะครับมีอาการหอบหอบมือเพราะว่าไข้หวัดสายพันธุ์บีเนี่ยมันมัน มันค่อนข้างที่จะมี ผลกระทบกับปอดปอดบ่ค่อยดีนะครับจะต้องใช้เวลาฟื้นฟู นะครับ อาจสิหายามาฟื้นฟูปอดสำคัญในกับการใส่เสียงเพราะว่าคันเฮาคันเฮาบ่มีพลังมาจากปอดเนี่ยมันลำยากมันเล่นยากโอ้ทรมาน ป่วยอาทิตย์หนึ่งผมก็บ่เคยเป็นปานนี้เด้ ตั้งแต่ผ่าตัดมาเลยได้เข้าโรงพยาบาล สู้ครับ ผมเลือดร้อยอยู่แล้ว บัดนี้ก็ตั้งใจแล้ว ตั้งใจใหม่แบบเริ่มต้นใหม่สุดที่สิเฮ็ดผลงานเฮ็ดโชว์มาให้พี่น้องเบิงโชว์ใหม่โชว์ อ่าแหวกแนว มาให้พี่น้องเบิงผู้ใดซื้อบัตรไลฟ์สดก็ค่อยติดตามนะครับ ขอบคุณหลายๆครับบอยศิริชัยยังเป็นบอยคนเก่าเด้ครับ เงียบหายไปบางเทื่อพี่น้องก็มันอาจสิบ่ม่วนหรือบ่คึกคักบ่เก่าแต่ว่า ยังเป็นคนผู้เก่า เราก็เชื่อว่าพี่น้องยัง เชื่อมั่นแล้วก็ ยึดมั่นว่าเป็นแฟนคลับของบอยศิริชัย ช่วงเวลาใดมันอาจจะบ่ค่อยม่วนหรือเงียบเหงาแน่ หวังว่าพี่น้องคงสิเข้าใจแล้วก็ให้อภัยนะครับผมก็พยายามที่ติดต่อสื่อสารมาเว้าจาพาที่กับพี่กับน้องพาพี่น้องนั่นช่วงนี้ก็คิดนำหลายอย่างเทิงยายเทิงหยังก็บ่ค่อยมีแฮง